Bing
Bing นะฮะ
นะ พูดถึง Bing กัน
ไป search engine
นะครับ Bing ก็
อ่า
นะเราเห็นเป็น Search Engine นะใช้งานอะไรต่างๆมาก็หลายปีแล้ว
ครับ เออ
นะฮะหลังๆมา Microsoft นี่เขาก็เอา AI ไป train เจ้า Bing เนี่ยให้มัน เจ๋งยิ่งขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
เนาะ
เนี่ยเขาก็ทำมาตลอด
นะครับล่าสุดเปิดตัวเป็นโปรแกรมใหม่นะเขาชื่อว่า Bing Video Creator
อ่า
นะครับก็เป็นบริการสร้างวิดีโอสั้นด้วยโมเดล OpenAI นะ
โอ้
หรือที่เขาเรียกกันว่าSora ไม่ใช่ Sora แบบนั้น
อ่า ไม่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 ชื่อเขาเหมือนเฉยๆ
ชื่อเขาเหมือนเฉยๆ Sora Sora
อืม
นะฮะ Sora นะซึ่งข้อดีของโปรแกรมนี้คืออะไรรู้ไหมคุณ
อ่าครับ
ฟรี
โอ้โห ไปที่อื่นเสียตังค์หมดเลยขอบคุณที่มีความหวังให้กับหมู่บ้าน
นะตอนนี้ Bing Video Creator เนี่ยยังใช้ได้นะเฉพาะผ่านแอป Bing บนมือถือนะอันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับส่วนเวอร์ชันเว็บ
อ่า อืม
แบบ Desktop และการเรียกผ่าน Copilot Search เดี๋ยวมา
อ่า
เดี๋ยวมาตอนนี้ยังไม่มาตอนนี้ใช้เวอร์ชันมือถือไปพลางๆก่อนแล้วกันนะซึ่งรูปแบบการใช้งานก็คือสร้างคลิปได้ยาวสูงสุด5วินาที5วิเองเหรอวะ
เออ เออเอา มันเพิ่งมาอ่ะเนาะก็แค่นี้ไปก่อน
ก็ลองใช้ดูก่อนได้โอเค5วินะยังมีเฉพาะคลิปแนวตั้งสัดส่วน9:16
อืม แนวตั้งตั้งติ่งเลยอ่า
ในแนวนอนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เออเออเออครับครับครับ
นะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะครับผู้ใช้ฟรีสามารถลงคิวสร้างคลิปได้พร้อมกัน3คลิปนะครับเมื่อสร้างเสร็จแล้วจะได้รับการแจ้งเตือนให้ดาวน์โหลดนะครับ
ครับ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 อ่า อ่า
แล้วก็ตัวคลิปเนี่ยจะอยู่ในเซิร์ฟเนี่ยได้ทั้งหมดใน90วัน เนาะเพราะฉะนั้นใครที่ใช้แล้วนะก็อย่าลืมรีบ
อ่า
save รีบเก็บเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ระบบคิวสร้างคลิปเนี่ยมี2แบบก็คือแบบ fast queue ด่วนทันใจเลยจัดไปเลยเน้นๆ10คลิป
อืม
นะฮะ แต่หลังจากนั้นคุณก็ต้องเข้าคิวแบบชาวบ้านทั่วไปนะจ๊ะ
อ่าครับเออ
นะ ถ้าเข้าคิวแบบทั่วไปเนี่ยข้อดีคือมัน
อ่า
ไม่จำกัดจำนวน
อ่าใช่อันนั้นดีแต่ว่าต้องรอนิดนึง <laughs> เออ
ใช่แต่ต้องรอนิดหนึ่งคุณสามารถไปเรื่อยๆส่งเรื่อยๆส่งเรื่อยๆส่งเรื่อยๆได้นะฮะแต่ถ้าใครมีแต้ม
อืม
Microsoft Reward แต้มของท่านจะมีประโยชน์แล้วนะครับเพราะคุณสามารถแลกทุกๆ100แต้มคุณสามารถใช้สิทธิ์ Fast ได้1ครั้ง
อ่า นะครับ
นะ
อ่ะ
อะไรอย่างนั้น
นี่นี่นี่อย่างเช่นตอน
ก็ เย่ดีแหละ
อ่ะอ่ะอ่ะ เพื่อใครจะสงสัยว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับผมลองสร้างมาเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่
นะ ฮะ ไหนดูซิ
นี่ครับผมไอเห็นกันไหมเนี่ย นี่ ปะ
อันไหนอ่ะ
กล้องกลับนะครับผมสร้างวิดีโอที่มีไก่ทอดอยู่ในกระทะที่มีน้ำมันเดือดและมีเตาเปิดไฟแรงๆนะครับผมนี่
ฮะ
ซึ่งมันสร้างออกมาเป็นอย่างนี้ฮะ
โอ้โหตายแล้ว
เฮ้ย ดูว่า นี่คือ 5วินะ
เหมือนดูคลิปไอจีเหมือนดูคลิปไอจีที่เขาแบบว่านะ
ทอดไก่ใช่ไหม
สอนทำอาหาร
เออ นี่ดูดิ
นะ
นึกว่าของจริงแต่มันไม่เนียนอยู่นะฮะเพราะไก่อยู่ดีๆมันงอกขึ้นมา เนี่ยตอนวิเล่มันมีอยู่2ชิ้นใหญ่ๆ แล้วอยู่ดีๆมันกลายเป็น3เป็น4ชิ้นได้ยังไงเนี่ยงงมาก
เจ็ดเค หม้อมหัศจรรย์
กระทะ
อืม อืม
จะดูหั่น
หม้อก็ได้
จะดูเป็นหั่นก็ไม่ใช่อ่ะมันแปลกๆอ่ะ <laughs> เออ
นะประหนึ่งคุณมีความสามารถในการแยกไก่ได้อย่าบอกว่าคุณเรียนวิชานินจามาคุณแยกไก่พันล่างได้อืม
ใช่ใช่ผมเรียนกับนารุอะไรนะ
อืมไม่ใช่อ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะเป็น
อืม ไม่ใช่นะ
AI ที่ generate เข้ามาน้องมันยังไม่เก่งขนาดแบบ
เออ
VO ของ Google ที่เรานำเสนอไปคราวที่แล้วอ่ะเออ
ใช่ยังไม่ realistic ขนาดนั้นเรายังไม่สามารถทำแบบว่าให้มันแบบดูสมจริงคือมันสมจริงลักษณะเหมือนจริงได้แต่มันก็จะมีจุด
อ่า
bug อะไรที่เราสังเกตได้ว่าอันนี้มันไม่ใช่คลิปจริงหรอก
เออมันยังไม่ใช่คลิปจริงแต่
อยู่ นะ เออ
แต่โซล่าของ OpenAI ก็ไม่ได้แย่นะเออ
อืม
ว่ากันตรงๆนะครับมันก็ยังพอที่แบบทำเขาไปอินส่ง
ไม่ได้แย่
insert อะไรได้ <laughs> นะ
อืมอืม
อ่ะ
นะ
อ่ะไปลองเล่นกันดู
ลองเล่นกันดู